มันตัวใหม่ของเราครับ พี เค เอ็ม หนึ่งเก้าแปด สอง เดือน สิบ วัน วันนี้ปลูกเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์เรามาเปรียบเทียบกับของตัวเก่าของเราเพิ่งปล่อยไปให้พี่น้อง เอฟ ซี ของเราได้ปลูกกันก็คือ พี เอ็ม หกสิบ ปลูกวันเดียวกันปลูกวันเดียวกันไอ้ตัวนี้ฉายาเก่าคือมันคนแก่เนาะโตไวแต่วันนี้เจอมันวัยรุ่นสร้างตัว นั่นคือการคุมหญ้าจะคุมหญ้ามากกว่า หกสิบ เห็นได้ชัดจริงเลยนี่นี่ไงมันซ่อมนะ
ใช่ครับ
ยังไล่มาตัวนี้นี่ น่าสนใจตรงนี้คือหนึ่งเก้าแปดตัวนี้มีความทนทานมากกว่าหกสิบเยอะเลยถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะหนึ่งเก้าแปด
ถ้าพี่น้องถามว่ามันคือพันธุ์อะไร
มันคือพันธุ์มันสำปะหลังที่บริษัทผู้จัดการมันเราวิจัยขึ้นมาแล้วเราผสมขึ้นมาเองหลายเบอร์เลยเบอร์ตั้งแต่เบอร์หนึ่งถึงเบอร์พันเลยแต่ว่าเบอร์ที่หนึ่งเก้าแปดตัวเนี้ยมันมีความทนทานตามเป้าหมายของเราเราต้องการหนึ่งมันที่ทนใบด่างมีความทนมีความต้านทานใบด่างสูงสองเปอร์เซ็นต์แป้งตัวนี้ถ้าเทียบกับหกสิบเปอร์เซ็นต์แป้งหนีกันไป สามถึงห้า ถ้าตัวเนี้ย
หกศูนย์
หกสิบเนี่ยยี่สิบ ตัวนี้ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า
ครับ
ถ้าตัวนี้สามสิบตัวนี้สามสิบกว่า
ใช่ครับ
อ่าคืออาจจะหนีกันตัวนี้คือหนีกันแบบโดดเลยแบบโดดแบบสบายๆเลยหนึ่งทนโรคสองเปอร์เซ็นต์แป้งสูงสามผลผลิตเนาะถ้าเทียบกันหมัดตัวหมัดตัวเนี้ยสูงกว่าสามสูงเลย
จะหนีกัน ใช่ครับ
เราก็เลยเอาพันหนึ่งเก้าแปดน่ะมาพัฒนาต่อยอดไปเรื่อยไปเรื่อยจนเราเริ่มมั่นใจละว่าเฮ้ยมันผ่านละ
ครับ
พอมันผ่านเดี๋ยวเราก็จะแบ่งปันกันปีนี้เฉพาะพี่น้องสมาชิกของเราที่ใช้สินค้าของผู้จัดการมัน
กันมัน แต่ถ้าสังเกตเห็นระหว่าง พี เค เอ็ม หกสิบ กับ หนึ่งเก้าแปด การโตทรงพุ่มเขานี่แตกต่างกันเลยนะคะ
ถูกต้องครับแตกต่างกันหกสิบเขาจะสูงขึ้นไปนะสูงขึ้นไปแต่ตัวนี้จะเน้นคุมเน้นคุมดินนั่นหมายว่าร่องที่พี่น้องเห็นนี่คือร่องเมตรสี่สิบเลยนะอายุสองเดือนนี่ขนาดนี้นะ
แล้วถ้าเมตรยี่สิบอ่ะ
อ๋อชนแล้วครับเมตรยี่สิบไม่ชนกันแล้ว
เพราะนี่เขาแค่สองเดือนสิบวันนะคะ
ถูกต้องถูกต้องนี่นี่ถ้าเทียบกันนะครับชั่วโมงนี้ไม่ได้หนีกันเลยนะแต่ว่าการคุมหญ้าอะไรต่างๆเนี่ยผมว่าจะดีกว่าด้วยซ้ำใช่คุมหญ้าคุมร่องแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยการทนแล้งช่วงที่ผ่านมาก็ร้อนแล้งเหมือนกันเราก็ทดสอบให้ดูแล้วตัวนี้จะเหนือกว่าหกสิบพอสมควรประมาณยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ คุมหญ้าคุมร่องด้วยใช่ไหมคะ ผู้การคะ สังเกตเห็นอีกเหมือนกันเขาโตไม่เหมือนตรงที่น่ะทำไมเขา
ถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเขาเรียกหม้อข้าวหม้อแกง
โอ้โหดกจังล่ะ
ถ้าอย่างเงี้ยแสดงว่าอะไรครับหัวมาแล้วครับจะรู้ว่ามันสำปะหลังเราอะหัวมาหรือยังดูสังเกตตรงนี้ก็ได้นั่นหมายว่ารากชุดแรกกลายเป็นหัวละเพราะว่าเกษตรเอกให้ตัวขยายหัวโอก้อนกับห้าห้ายี่สิบตัวเนี้ยไปช่วยในการขยายหัวทำให้รากชุดแรกเป็นหัวหมดแล้ว
ค่ะ อันนี้ก็คือครบรอบการฉีด
ใช่ใช่กินเลยเอง อันนี้คือเป็นปุ๋ยทางใบของผู้จัดการมันในชุดมันวันนี้ชุดมันเราก็มีให้พี่น้องเศรษฐกิจอย่างนี้แล้วก็สภาวะการที่ว่าราคาไม่เอื้ออำนวยในการลงทุนวันนี้เราพัฒนาสูตรปุ๋ยของเราไหลลงมาเหลือที่ห้าตันลงทุน
อันนี้
หนึ่งพันสองร้อย บาทไร่นึงห้าตันเนี่ย หนึ่งพันสองร้อย
จริง ๆ แล้วผลผลิตของผู้จัดการมัน
ถ้าเป็นพันธุ์ทั่วไปนะฮะถ้าเป็นพันธุ์พี่น้องทั่วไปเนี่ยถ้าตามระบบของเรามีน้ำช่วยเนี่ยมันก็ได้อยู่ประมาณ ห้าถึงแปด ตันได้แบบชิวๆแล้วพันธุ์อะไรก็ได้นะมีน้ำช่วยมีอะไรช่วยนะก็อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงแปด ตันแต่ถ้าเป็นพันธุ์ที่เราใช้แนะนำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหกสิบหรือหนึ่งเก้าแปดเนี่ยมันอยู่ที่แปดตันอัพคือแปดตันเนี่ยไม่ต้องเพ้อฝันเลยมันได้อยู่แล้วอยู่ในกระเป๋าเสื้อละแต่ว่ามันจะแปดตันเท่าไหร่มันอยู่ที่ว่าดินน้ำแล้วก็การให้อาหาร
การดูแลด้วย
การดูแลนะบางแปลงก็ทะลุสิบกว่าตันก็ตรงนี้ก็คือเอาง่ายๆเหมือนว่าทุนไม่ค่อยมีแล้วก็ราคาก็ไม่ค่อยดีก็อยู่ที่ห้าตันน่ะลงทุนแค่
ค่ะ
หนึ่งพันสองร้อย บาท
ยังไงเราก็ต้องมีอาชีพปลูกมันอยู่แล้ว
ใช่ใช่ที่เรามันเหมาะกับปลูกมัน
อามา ห้า ตัน พันสอง คือยังไงคะ?
ก็คือไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยตั้งแต่แรกเริ่มยันเก็บเกี่ยวในเซตนะก็คือหมายว่าฉีดตั้งแต่ปลูกได้ประมาณสิบวันทุกๆสิบวันเราก็ให้อาหารทางใบตั้งแต่สิบวันถึงห้าเดือนไม่เกินห้าเดือนครึ่งเนี่ยปุ๋ยชุดนี้มันก็จะหมดพอดีและผลผลิตขั้นต่ำนะผลผลิตขั้นต่ำเอาเอาขั้นต่ำนะห้าตันคือขั้นต่ำนะคุณได้ห้าตัน
อืม ค่ะ ค่ะ ผู้การก็จะมีโปรแกรมให้อืม
ถูกต้องคือห้าตันนะคุณได้แน่นอนอยู่แล้วเลวร้ายสุดนะมันราคาพันสองนะเราต้องคุยเรื่องเลวร้ายก่อนราคาพันสอง พันสองค่าลงทุนพันสองพี่น้องก็ยังเหลือกำไรอยู่สี่ตันอยู่สี่ตันเนาะอยู่สี่ตันถ้าสี่ตันทำเองเนี่ยถ้าสี่ตันเองเหลือสี่ตันถ้าสี่ตันไม่ไหวจ้างเขานะจ้างไปตันนึงก็ยังเหลือสามตันวันนี้ไม่ได้คุยเรื่องรวยนะเราไม่ได้คุยเรื่องรวยอดกันแต่เรามาคุยเรื่องรอดพี่น้องถ้าเราใช้ทักษะแล้วก็ใช้ความอดทนเนี่ยเราจะรอดแต่ถ้าพี่น้องคนไหนที่เป็น เอฟ ซี ผมอยู่แล้วคือทำเองทั้งหมดทำน้อยได้มากทำเองทั้งหมดอย่างน้อยเนาะค่าลงทุนเราหนึ่งตันพันสองนะเราก็ยังเหลืออยู่สี่ตันสี่ตันตันละได้พันสองนะพันสองนะถ้าพันสองห้าสิบเหลือไร่ห้าพันบาททำเองทั้งหมดก็ยังเหลือไร่ละห้าพันบาทอยู่เพราะอะไรครับเพราะว่าเราตั้งเป้าไม่สูงเราตั้งเป้าแค่รอดแค่ประคองตัวเองให้มันรอดพ้นจากสภาวะนี้พี่น้องครับฟังผมไว้นะครับถ้าเราสามารถรอดสภาวะเศรษฐกิจที่มันถดถอยและแย่ในขณะนี้เราต้องบอกว่ามันแย่ต้องยอมรับว่ามันแย่จริงๆถ้านี่คือบททดสอบใหญ่จากต้มยำกุ้งจากโควิดนะแล้วก็มาถึงวันนี้ถ้าเรารอดวันนี้ได้นะพี่น้องเราจะเป็นมนุษย์ที่มีความอดทนและแข็งแรงที่สุดนี่คือบททดสอบแต่ถ้าใครที่ไม่คิดจะลุกขึ้นมารอดมาเรียนรู้จะอยู่รอดยังไงผมบอกเลยท่านจะลำบากมากในการใช้ชีวิตต่อไปนี่คือ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะบอกพี่น้อง วันนี้มันอาจจะเลวร้ายเราฝึก เราฝึกให้จะอยู่รอดในสภาวะที่มันมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราอยู่ได้เรารอด คนที่รอดเท่านั้นพี่น้องถึงจะประกาศชัยชนะได้ แต่ถ้าว่าพี่น้องท้อพี่น้องถอย พี่น้องไม่สู้ ผมบอกเลยวันนี้ไม่มีใครสู้เพื่อตัวเรานะพี่น้องนะ ไม่มีใครสู้เพื่อเรา เราต้องลุกขึ้นมาสู้เพื่อตัวเราเองฝากพี่น้องทุกคนไว้
จำเป็นต้องมีระบบน้ำไหมคะ ถ้าโปรแกรมที่ผู้การบอกห้าตันพันสองอะค่ะ
ถ้าวันนี้ปลูกวันนี้วันนี้ตอนนี้ฝนมาแล้วไม่จำเป็นแล้วนะระบบน้ำระบบน้ำจะจำเป็นต่อเมื่อมกรากุมภาถ้าวันนี้ดูปฏิทินแล้วมันเข้าสู่พฤษภาสำหรับปีนี้นะระบบน้ำไม่จำเป็นอีกต่อไป คุณปลูกเลยคุณไถยกร่องมีความชื้นปักไปปุ๊บเนี่ยใช้ระบบของผู้จัดการมันปุ๊บเนี่ยปักไปปุ๊บแล้วก็ฉีดเนี่ยระบบน้ำไม่ต้องใช้วันนี้ไม่ต้องใช้ระบบน้ำแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าฝนมาแล้วใช้ทำไมมันเลยเวลาใช้แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าคุณปลูกตั้งแต่มกรากุมภาคุณต้องใช้อย่างนี้วันที่ยี่สิบสองกุมภาคุณต้องใช้ระบบน้ำเพราะกุมภาฝนไม่ตกมีนาฝนไม่ตกมันอาศัยอย่างนี้
ใช่ครับ ครับ
วันนี้ที่ผมประกาศวันนี้ห้าตันพันสองไม่ต้องใช้ระบบน้ำเพราะว่ามันเข้าสู่พฤษภาแล้วฝนมาแล้วฝนมาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยา
ครับ
ปีนี้เราได้ฝนสี่เดือน ฝนสี่เดือน
ค่ะ
ถ้าคุณใช้ห้าตันพันสองเผลอทะลุแปดตันแล้วด้วยเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่ามันจะโตอย่างต่อเนื่องโตต่อเนื่อง แต่ดังนั้นแล้วคุณจะต้องระยะร่องมันสำคัญอย่างน้อย คุณต้องร่องคุณต้องเมตรยี่สิบถ้าดินไม่ค่อยดี ถ้าเป็นระบบเทวดาเมตรยี่สิบคูณเมตรนะให้ใช้ระยะร่องคือเมตรยี่สิบคูณหนึ่งเมตร
ครับ
แล้วก็ฉีดตามโปรแกรมก็คือสิบวันฉีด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 ไม่ต้องสนใจฝน เพราะฝนมาแล้ว อย่างน้อยขี้หมูขี้หมา พี่น้องได้ในกระเป๋าละห้าตันละ
ใช่ครับ
ต้นทุนเรารู้แล้วละพันสองยังไม่เหลือเลยยังแย่สุดแค่รอดห้าพัน
ถ้าพี่น้องอยากได้เพิ่มกว่านี้ค่ะ
ถ้าอยากได้เพิ่มกว่านี้พี่น้องจากห้าเดือนพี่น้องฉีดไปถึงหกเดือนฉีดอีกสามรอบ
เราต้องลงทุนเท่าไหร่คะ
ชุดมันหนึ่งชุดฉีดได้สองไร่
ใช่ครับ
ถ้าเรามีห้าไร่เราอาจจะใช้ซื้อสักสองชุดเห็นไหม
ครับ
มันจะทะลุไปแปดตันเราเพิ่มสูตรปุ๋ยเราให้แรงขึ้นเก่งขึ้น
ครับ
และเราลดราคาลงมาเพื่อมันสอดคล้องกับเศรษฐกิจผมอะอยู่ใกล้เคียงผมอยู่กับพี่น้องในเมื่อเศรษฐกิจมันเป็นอย่างนี้ราคาเป็นอย่างนี้เราจะไม่ลดได้ยังไงเราลดให้เราปรับพิเศษให้เลยเหลือชุดละ สามพัน ถ้าชุดละ สามพัน เลยเนี่ย เจ็ดแปดตันมาได้อยู่แล้ว
โอ้สามพันนี่คือครบ
ใช่ครับ
ทุกอย่าง
ครบชุดเลยครับ
แล้วมีชุดใบด่างไหมมี
ชุดใบด่างนี่เป็นสามพันห้า
ถ้าพี่น้องกังวลเรื่องโรคใบด่าง ซี เอ็ม ดี ใช้ชุด สามพันห้าร้อย ได้เลย
เดี๋ยวเราเรามาดูว่าหัวมาหรือยังวันนี้สดๆเลยนะ
ดูต้นหม้อข้าวหม้อแกงได้ไหมพวกกัน
นี่นี่เอาเถอะไม่มาเข้ามาแกงแปะมันจะติดไหม
อ่าเราดูเลย
อืม
ดูน้องเขาหน่อย หกศูนย์นี่ไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว อันนี้เป็นน้องใหม่ต้องบอกก่อน อันนี้น้องเขาเพิ่ง
โอ้โหนี่มาต่อแต่มาเข้ามาแกงมากเลย
ออกมาจากถ้ำได้กี่ปีคะผู้การน้อง
ตัวนี้ผมทดสอบวิจัยมาประมาณ สามสี่ ปีโอ้โหพี่น้อง
โอ้ เฮ้ย
นี่ครับพี่น้องนี่ครับตัวเนี้ยเราจะ
โอ้ยบอกว่า
เอามาช่วยเหลือพี่น้องครับ
ครั้งที่แล้วเมษาผู้การไม่ยอมคุยให้แอดมินดูอ่ะ
อือ นี่ครับพี่น้องมีแล้วหนึ่งหัวสองเดือนสิบวันมาแล้วอื
โอ้
อ
ยมาช่วยเหลือพี่น้องได้แล้วเนี่ย
ครับ นี่ครับใครหยุดผมไม่หยุดนะครับพี่น้อง
เราต้องพัฒนาต่อค่ะ
ใช่
แล้วเราเห็นความหวังของพี่น้องเรา เราจริงๆแล้วเอ๊ะผู้การหายไปไหนผู้การไม่ทำมันแล้วเหรอไม่ใช่นะคะผู้การ
เราพัฒนาครับ
พัฒนาวิจัยให้กับพี่น้องอยู่เบื้องหลังอยู่แล้ว
เราพัฒนาหนึ่งว่าเราจะทำยังไงลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตทำยังไงนะฮะ
เปิดใบค่ะ พวกอืมเกษตรเอกไปนู่นเหรอ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
ล้างมือไหมครับ
ไม่เป็นไร
อือ
โห
เกษตรเอก
เฝ้าอยู่นี่ไม่ได้เห็นเลยนะ
นี่เห็นยังโอ้โหเพราะว่าจะลงมาดูพร้อมกับพี่น้องนะต้องบอก
นี่ครับพี่น้อง นี่คือ
ใช่
ก่อน ฮะ
ใบที่
โอ้โห
ทนทานใบด่าง
เพิ่งได้สองเดือนสิบวันนะ
สองเดือนสิบวัน
ต้องบอกว่าทนทานนะคะทนนะคะพี่น้องอย่าใช้คำว่า
ทนทานไม่ใช่ต้านทาน ต้านทานเรามีโอกาสเป็นใบด่างเหมือนกัน สองเปอร์เซ็นต์
ใช่เพราะถ้าพื้นที่นั้นระบาดอย่างหนักนะ
นี่แหละพี่น้องทำไมเราถึงบอกว่าพี
โห
เค เอ็ม หนึ่งเก้าแปดนะ
เป็นความหวังใหม่นะคะ
มันเป็นความหวังใหม่ของวัยรุ่นสร้างตัวแล้วก็คนแก่เฒ่าเหมือนกันเพราะหัวมาไวผมบอกเนี่ยนี่นี่ไหม
เนี่ยที่บอกผู้การบอกหม้อ
หม้อข้าวหม้อแกง
อ่า
ข้าวหม้อแกง
เพราะชุดแรก
แล้ว ผู้การก็พัฒนาปรับสูตรให้แล้วนะคะพี่น้อง
ปรับสูตรให้อีกนะ
เพราะว่าถ้าพี่น้องต้องการผลผลิตเกินแปดตันเนี่ย
มีอีกนะ
ลงทุนแค่ สามพัน บาทเท่านั้นแต่ถ้าพี่น้องกังวลเรื่อง ซี เอ็ม ดี เพิ่มอีกห้าร้อยได้ครบเซตชุดใหญ่ไปเลย
ใช่ อ่า แต่ถ้าเป็นตัวนี้ไม่ต้องเอาหมดแล้ว เพราะตัวเพราะตัวเนี้ย
และมีหนึ่งเก้าแปดอีก
หนึ่งเก้าแปดตัวนี้คือเป็นทานคนอยู่แล้วนะ
ติดตามเลยนะพี่น้องตอนนั้นที่การเปิดตัวครั้งแรกนี่ยังไม่เท่านี้นะคะผู้การ
ยังครับยัง
ยัง
ที่เรามาเช็คสุขภาพน้องเขาตอนนั้นนะคะ
พวกนี้เป็นหัวหมดเลยพี่น้องนะเพราะว่า
อันนี้เขาเป็นรากอยู่
หลักการ เขาจะโตทีละหัวต้องเข้าใจว่าเขาอายุได้แค่
ค่ะ สองเดือนสิบวัน
สองเดือนใช่ครับ
สองเดือนนะ โอ้ไม่ไม่ดกพี่น้องมันจะใหญ่ค่อยๆใหญ่นะอันนี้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 นี่ก็เป็นหัวอันนี้อันนี้อันนี้หัวนี่หัวนี่หัวนี่หัวหัวหมดเลย
อันนี้เขา ค่ะ อันนี้เขาขึ้นมาเองแค่สามกิ่งใช่ไหม
สาม ครับครับ
โอ้
ยังไม่ได้แต่งเลยเพราะว่า
ไม่ได้แต่งนะ
เราก็จะขยายพันธุ์ให้กับพี่น้องปีนี้นะครับปีนี้เลยปีนี้ได้แน่นอนเพราะว่าปีที่แล้วยังไม่ได้ให้ไปเพราะว่าขอความชัวร์แล้วก็คัดอีกคัดเป็นเบอร์เจ๋งๆให้นะ
อ่า ค่ะ
เป็นเบอร์เจ๋งๆให้
โอ้เห็นก็ชื่นใจเลยพี่น้อง
เนี่ยแล้วก็ที่สำคัญนะ
ดินดีหรือเปล่าผู้การ
ดินมันขุดยอดเลยนะพี่น้องนะอือหือ
ฮะ ผู้การเตรียมดินดีมั้ง
อือหือเนี่ยดินอะไรนี่หินชัดๆเนี่ยนี่ปูนเนี่ยหินเนี่ยพอละ
<laughs> นะคะ
เดี๋ยวให้ไปดู
เดี๋ยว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 ผมเอาน้ำมาราดครับใช่ใช่
เออเออเนาะเนาะโอเคโอเค
เพราะเราคุยช่วงหน้าฝนค่ะผู้
ไม่ไม่ กลัวครับ
ใช่ใช่อ่ะ
การเรากลัว
อ่ะ
ถ้าเราเช็คสุขภาพช่วงหน้าฝนเราต้องมีตัวยา
เดี๋ยวดูอีกสักอัน
ก็หากพี่น้องมีข้อคำถามเกี่ยวกับการปลูกมันสำปะหลัง สามารถพิมพ์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันได้
อ่าเปิดนี้เปิด
เดี๋ยวผมเปิดนะ
นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะพี่น้องเราก็จะแบ่งปันความรู้ร่วมกันเกี่ยวกับการทำเกษตร ด้วยระบบผู้จัดการมันค่ะ เพิ่มผลิตทำน้อยได้มาก เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ
มันสองเดือน
ดินนี่คือดินถมนะพี่น้อง
ดินถมครับ
<laughs>
ถ้าดินอย่างนี้ปลูกมันได้นะ พี่น้องได้กินแน่นอนไม่ต้องซีเรียสเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ค่ะ
ใช่ครับ
ไหนเอ่ย
เริ่มมา
เริ่มมา
โอ้อยู่อยู่ล่าง อันนี้แน่นนะคะผู้การ
อันนี้คือต้น
อึ๊บ
ต้นเยอะ
อ่าฮะ
ใช่ครับ
พอต้นเยอะปุ๊บก็จะสร้างหัวก็ช้าหน่อย
อ๋อ โอ้อยู่ล่างอยู่ล่างอยู่
ไป
อ่า
ล่าง
ต้นก่อนใช่ไหมครับ
ไปใช่ไปไปไปต้นก่อน
แต่โตแน่นอน
นี่ถ้าอายุสักสามเดือนกว่าหรือสี่เดือนนะพี่น้องโอ้โหมันจะ
แต่ผมว่ามาไวนะครับ
มาไว้แน่นอนเพราะว่าเราเราปรับสุดให้แล้วแล้วและหนึ่งเก้าแปดอ่ะมีตั้งหลายเบอร์แล้วเราคัดเบอร์เจ๋งอย่างเดียวนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่
เราคัดทีเอ็มตรงเนี้ยเรามีเวลาคัดอีกปีนึงเราคัดเจ๋งๆให้พี่น้องเลยเป็นซูเปอร์ให้เลย
โห
คือเก้าใบ
ใช่เก้าใบคือสมบูรณ์ก็คือเก้าไงก็คือเลยตั้งชื่อเนี่ยตรงหนึ่งเก้าแปดมันจะมีเก้าใบ นะ
ต้นเนี้ยค่ะเก้าใบ
ใช่ใช่ถ้ามีเก้าใบคือเขาสมบูรณ์แล้ว
อ๋อใช่ใช่ แปดเก้า
เลยได้ชื่อมา
อืม
อือ
ครับ
นี่นะคะพี่น้อง
สองสี่หกแปดเก้า
และที่สำคัญเนี่ยดินดินค่อนข้างจะแข็งแล้วก็ตรงตรงนี้เป็นดิน
ใช่
โอ้ยเหมือนกัน
เหนียว เดี๋ยวถ้าเป็นเป็นดินทรายเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอกาสหน้านะครับผมจะพาพี่น้องไปในแปลงที่ว่าเราปลูกทดสอบในดินทรายเนาะ
ครับ
อันนี้เขามีถึงสี่กี่กิ่งเนี่ยหนึ่งสองสามสี่
ดินทราย
ห้า
ห้ากิ่งเลยนะ
ห้าถูกต้องถูกต้องห้าอันนี้หกวันนี้มันขึ้นมาเท่าไหร่เอาหมดเลยเพราะว่าเราต้องการเพราะว่ามัน
เอาหมดอยู่แล้ว เราเชื่อมั่นอยู่แล้ว
อ่ามันมันผ่านแล้วมันผ่านแล้วอืม
เพราะเรา ผ่านแล้วเราถึงนำลงแปลงใหญ่
ใช่ ใช่ใช่
ค่ะโอเคทำ
วันนี้ไม่ขี้เหร่โอเคเดี๋ยวเอาน้ำ
ใช่ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
มาลดอืมเพราะว่า
แล้วผมใส่
อ่า พออีเที่ยวลืมเรื่อง
ค่ะพี่น้องต้องการใช้สินค้าผู้จัดการมันค่ะผู้การ
เบอร์ของผมคือ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ หนึ่ง สอง ครับมาโทรมาปรึกษาเกี่ยวกับมันเกี่ยวกับอ้อยได้ครับพี่น้อง
ค่ะ งานผู้การก็มีอยู่ทั้งเว็บไซต์นะคะ ดับเบิลยู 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 ผู้จัดการมัน ดอท คอม มี Facebook Page ผู้จัดการมัน YouTube ที่รับชมอยู่นี้คือ YouTube ผู้จัดการมัน cassava Official ช่วงนี้เป็นช่วงของการปลูกมันสำปะหลังเป็นช่วงที่เหมาะไหมคะ
ช่วงนี้เป็นเหมาะที่สุดสำหรับคนที่เป็นระบบเทวดาเพราะว่าระบบน้ำอ่ะผมก็บอกแล้วถ้าเป็นระบบน้ำนะครับเหมาะที่สุดก็คือตั้งแต่มกรากุมภามาแล้วก็คือหลังวันที่สิบแปดมกราปลูกได้เลยนะครับสำหรับเป็นระบบน้ำแต่วันนี้ระบบน้ำไม่จำเป็นละเพราะจากนี้ไปฝนปีนี้ฝนมันจะมายาวเลยตั้งแต่เดือนพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาถึงกลางเดือนพฤศจิกาปีนี้ฝนมายาวปีหน้าก็จะแรงจัดเลยหนึ่งเก้าแปดเบอร์นี้นะครับก็มีความทนทานกับโรคใบด่างเนาะกับโรคใบด่าง ถือว่าพอสมควรถ้าเทียบกับหกสิบแล้วตัวนี้เหนือหลายเท่าสอง พูดถึงผลผลิตตัวนี้ก็เหนือนะและที่สำคัญเปอร์เซ็นต์แป้งสูงกว่านะสูงสามสูงเลยตัวเนี้ยสามสูงเลย
ให้เทียบจากหกสิบ
ถือว่าเป็นพันธุ์หลัก
นะคะที่สูง
ผมเทียบกับเบอร์ของผมนะครับผมไม่ไปแตะบ้านใครผมไม่ไม่ไม่ไปยุ่งลูกใครหลานใครไม่ไปยุ่งบ้านใครเลยผมคุยกับของผมอย่างเดียวระหว่าง
ค่ะ
พี เอ็ม หกสิบ กับอ่า
พี เอ็ม หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปด
หนึ่งเก้าแปดแล้วไม่ต้องถามมันคือพันธุ์อะไรมันก็คือพันธุ์ของผมนะไม่มีการผสมอะไรก็คือเอาของผมเองผสมนะ
สำหรับปลูกมันในช่วงนี้ถ้าเป็นระบบผู้จัดการมันขั้นตอนปลูกมันเพิ่มผลผลิตทำยังไงมั่งคะ
ง่ายๆเลยถ้าเรามีเวลาช่วงนี้เราก็พยายามปรุงดินเนาะปรุงดินอ่ะปรุงดินของเราเราก็จะใช้ควิกเนาะไร่นึงก็ชั่วโมงนี้ราคาอะไรมันไม่ไม่ work ก็หนึ่งขวดผสมน้ำได้สองร้อยลิตรเราก็อาจจะฉีดในพื้นที่สองไร่ก็ได้หนึ่งขวดได้สองไร่นะก็ต้นทุนในการปรุงดินเนาะปรุงดินถ้าเป็นภาษาชาวบ้านเขาเรียกว่าปุ๋ยลงพื้นก็ได้อะนะเป็นการปุ๋ยลงพื้นก็คือสองร้อยห้าสิบบาทได้สองไร่จบละจากนั้นเราก็ไถกบแล้วก็ยกร่องปลูกได้เลยหลังจากนั้นเราก็ฉีดตามโปรแกรมสิบวันครั้งสิบวันครั้งตามเอกสารที่ให้ไปนะก็แค่นั้นเองนะถ้าต้องการ ห้าตันนะ ลงทุนก็พันสอง ห้าตันพันสองก็ฉีดตั้งแต่สิบวันเนาะเมื่อปลูกได้สักสิบวันปุ๊บก็ฉีดตามโปรแกรมเนี่ยมันก็ประมาณสักห้าเดือนน่ะมันก็หมดพอดีกับยาชุดนั้นชุดนึงได้สองไร่ชุดนึงก็ประมาณสองพันสี่ก็คือหัวเฉลี่ยก็คือพันสองนะผลผลิตที่เราเราให้ขั้นต่ำนะให้ขั้นต่ำก็คือห้าตันเป็นขั้นต่ำนะระยะที่เราแนะนำก็คือเมตรยี่สิบคูณเมตรเนาะเมตรยี่สิบคูณเมตรไร่นึงมันจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบนะหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบต้นนะครับ
ถ้าแนะนำกี่วันฉีดดีคะผู้การ
สิบวันฉีดครับกำลังดีนะ
อืม
แต่ถ้าแปลงไหนนะครับมีเป็นโรคของใบด่างเราอาจจะต้องใช้ตัวโคกูพัดนะสีม่วงแล้วก็โชวาสปีดเข้าไปร่วมด้วยนะก็ดึงตัวโคกูสีแดงออกนะก็เอาตัวนี้ไปแทนเราอาจจะเพิ่มต้นทุนนิดหน่อยแต่ผลผลิตเราไม่เสียหายนะแล้วมีโอกาสครั้งหน้านะมีโอกาสครั้งหน้าพี่น้องเป็นสมาชิกผมอยู่แล้วนะก็เดี๋ยวเราก็จะแบ่งปันหนึ่งเก้าแปดไปให้ทดลองดูว่ามันทนได้ขนาดไหนนะต่อไปหนึ่งเก้าแปดนะครับน่าจะเป็นพันธุ์หลักของเราเพราะว่าเอามาสู้เรื่องของใบด่าง
ชัวสปีด
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นพันธุ์หลักคือชั่วโมงนี้หนึ่งเก้าแปดตอบสนองดีสุดนะฮะ
คุมบะคุมหญ้าไว
คุมยาไว้เดี๋ยวข้างหน้านะเดี๋ยวข้างหน้าเราอาจจะไปดูหนึ่งเก้าแปดในพื้นที่ปลูกในพื้นที่แปลงที่เป็นดินทราย
ครับ
อันนี้เป็นดินถม
ใช่ครับ
ถ้าดินถมมันได้สภาพได้กินนะ <laughs> ผมว่าดินทรายมันน่าจะสวยกว่านี้
ใช่
สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
วันนี้เอาแค่นี้ครับพี่น้องโอเคนะ พี เค เอ็ม หนึ่งเก้าแปด หลังจากห่างหายไปนานนะครับมาดูกันว่าสองเดือนสิบวันสายวัยรุ่นสร้างตัวเป็นยังไงครับโอ้โหพี่น้องมาแล้วครับวัยรุ่น ตอนนี้เป็นช่วงวัดใจพี่น้อง
อยู่ฝั่งนี้อีกอีกสามหัวครับ
สามหัวใช่ไหม ครึ่งเดียวเนาะนี่ขุดแค่ครึ่งเดียว นี่เป็นเกมวัดใจพี่น้องนี่คือ พี เค เอ็ม หนึ่งเก้าแปด อายุสองเดือนสิบวันมาขนาดนี้แล้วถ้าสามเดือนจะขนาดไหนครับพี่น้อง ยังไม่ครึ่งทางเลยครับพี่น้อง